บัตรราคานี้ศิลปินมาเยอะขนาดนี้บอกเลยโคตรคุ้มอะครับ 450 บาท 1,000 ใบเท่านั้นนะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณลานจัดคอนเสิร์ต Huaguasan Festival ครั้งที่ 2 ครับ ด้านหลังของผมนะครับ ก็เขาชะอางครับ แลนด์มาร์คจุดเช็คอินยอดฮิตที่สุดของอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและอย่าลืมมาพบกันนะครับที่ Huaguasan Festival season 2นะครับเทศกาลดนตรีแห่งความรักมันรักเกินที่ฮัวกัวซานครับตอนนี้นะครับ line up ศิลปินก็ออกมาแล้วนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าแนวหน้าชั้นนำของเมืองไทยเลยครับหลากหลายศิลปินหลากหลายชีวิตครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ มาพบกันที่ฮัวกัวซานครับ ตอนนี้บัตรก็เปิดจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคา 450 บาทนะครับ ราคาเต็ม 599 บาทนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าเป็นราคาพิเศษนะครับ ใครเห็นวิดีโอคลิปนี้นะครับ หากสนใจบัตรคอนเสิร์ตนะครับ ก็สามารถคลิกตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนหรือทักแชทวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel เรามาได้นะครับ และซีซั่นนี้นะครับ ทุกคนทางฮัวกัวซานเนี่ยเขาจัดพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวไว้เยอะแยะมากมายครับ อย่างลานจอดรถปีนี้นะครับ จอดได้หลายร้อยคันเลยครับนี่ครับขยายข้างๆเลย ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับเขาก็จะจัดในโซนนี้นะครับ เวที festival นะครับก็อยู่ในด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆครับ เขาชะอางจุดแลนด์มาร์คยอดฮิตของอำเภอด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะครับทุกคนดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันที่ Huaguasan Festival season 2นะครับ บัตรราคานี้มีจำนวนจำกัดนะครับ อย่าลืมทักมาซื้อบัตรกันนะทุกคน ลิงก์ใต้คลิปนี้